วันนี้จะมาสอนทำคลิปที่เขาฮิตกันใน TikTok
Nothing, worry about nothing, nothing now. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathe.
ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แอป CapCut กดสร้างโปรเจกต์ใหม่ เลือกวิดีโอที่เราต้องการ กดมาที่รูปแบบเลือกเป็น 9.16 ถ้ามันไม่ขึ้นให้กดออกแล้วเข้าใหม่ กดไปที่วิดีโอแล้วก็ซูม ซูมตามที่เราต้องการ กดไปที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แล้วซูมวิดีโอตามที่ต้องการ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตัดวิดีโอส่วนที่เกินออก กดที่แบ่งแยกแล้วลบอันที่เกินออก ใส่เพลงที่เราต้องการ กดไปที่เพิ่มการสร้างเสียง กดไปที่แยกออกแล้วและเลือกวิดีโอที่มีเสียงตามที่เราต้องการ ใส่เอฟเฟกต์กดไปที่เอฟเฟกต์แล้วเลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการ
Nothing, worry about nothing, nothing now. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathe.
จากนั้นก็กดบันทึกที่ลูกศรบนขวามือ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย